บุรีรัมย์สะดุดอีกแล้วแฟนบอลแอบคิดถึงอิชิอิขณะที่เมืองทองโหดจริงชนะ3เกมติดด้าน บียู มาแรงสุดๆสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับนี่เลยครับแนะนำเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วซื้อยังไปซื้อเลยนะครับของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้มาพูดถึงควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเกมวันอาทิตย์มีเกมบิ๊กแมตช์ที่ต้องพูดถึงกันเยอะไปพูดถึงเกมที่ ใหญ่ที่สุดในวันอาทิตย์กันเลยนะครับก็คือบุรีรัมย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฉลามชลชลบุรี FC นะครับซึ่งก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยผลงานต่างกันมากบุรีรัมย์เนี่ยในลีกไม่แพ้ใครเสมอเกมเดียวแต่ถ้าว่า AFC Champions League เนี่ยเพิ่งไปแพ้โคฟุมานะครับก็น่าเสียดายแต่วันนั้นบุรีรัมย์ก็เล่นโอเคอยู่ขณะที่ชลบุรี FC อ่ะในลีกอ่ะ ชนะได้แค่เกมเดียวนะแล้วก็แพ้มาด้วยนะ แล้วบุรีรัมย์ก็จัดเต็มนะครับพี่อุ้มลงมาครบ มีดูบูย่าเชดเยฟลงมาครบหมดเลยส่วนชลบุรีก็มีชานรงค์ มีลีล่ามีเฟสตัส มีแพทริกเดโตซึ่งเกมเนี้ยโอ้โหบุรีรัมย์นี่ต้องบอกว่าทำตัวเองนะครับนำไปก่อนแต่ปิดเกมไม่ได้แล้วก็ชลบุรีเหลือ10คนด้วยนะสุดท้ายเสมอกันไป2-2บุรีรัมย์สะดุด2นัดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับ ผมว่าบุรีรัมย์อ่ะในยุคปาปาสเนี่ยผมว่าความหลากหลายมันเริ่มเห็นว่ามันน้อยไปนะ คือทีเด็ดของบุรีรัมย์เนี่ยถ้าบอลอยู่ที่พี่อุ้มเปิดเข้าไปให้ดุมบูย่าหรือพี่อุ้มเปิดเนี่ยอันตรายแต่ทีเด็ดจากจุดอื่นผมมองว่าโอ้โหมันหายไปเยอะนะบอลริมเส้นอย่างสุพนัทเหมือนตาที่ไม่อยู่ก็ไม่มีใครมาแทนได้ ผมว่าบุรีรัมย์อ่ะ อาวุธปีนี้มัน drop ลงไปเชดเยฟเองก็แลแบบไม่ได้จี๊ดจ๊าดด้วยนะ แล้วเกมรับเนี่ยเอาจริงๆนะพี่แชมป์ศิวรักษ์นี่โคตรหนึบผมยอมรับ แต่ เกมรับบุรีรัมย์ปล่อยให้คู่ต่อสู้ เขาส่องได้เยอะมากเลยในแต่ละเกม ทั้งเทโร และต่อเนื่องมาที่ชลบุรี FC เนี่ยโอ้โหสิ่งหนึ่งก็ต้องชื่นชมชลบุรี FC นะครับเด็กใจสู้ครับ10คนไม่ยอมแพ้ บุก แล้วก็ได้2ประตูยศกรบุรพันธ์นี่กล้าเล่นมากชานรงค์ก็เล่นดีโอ้โห เรียกได้ว่าต้องชื่นชมชลบุรี FC มากๆจริงๆที่บุกไปเสมอได้นะครับแต่หลังจบเกมเนี่ยผมไปดูคอมเมนต์ในเพจบุรีรัมย์แล้วก็เพจอื่นๆปรากฏว่าแฟนบอลเริ่มคอมเมนต์คิดถึงอิชิอิกันแล้วครับคุณผู้ชมย้ำว่าเป็นแฟนบอลบางส่วนนะ เขามองว่าฟุตบอลของอิชิอิถ้าทำทีมตอนนี้มันน่าจะมีมิติมากขึ้นแล้วฟอร์มนักเตะหลายๆคนน่าจะเสถียรมากกว่านี้ประมาณนี้ถ้าที่ผมไปดูเนี่ยทั้งในตูดูทั้งในเพจของบุรีรัมย์แต่ที่บอกว่าก็ต้อง move on แล้วล่ะเพราะว่าอิชิอิเขาไม่อยู่แล้วบุรีรัมย์ไม่ได้ใช้งานแล้วเขาใช้งานปาปาสก็ต้องโฟกัสกับปัจจุบันแต่ก็เข้าใจนะครับในเมื่อถ้าปาปาสฟอร์มสะดุดแบบเนี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับอิชิอิมาเป็นเรื่องธรรมดาของโลกฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะคอมเมนต์ว่าอิชิอิถูกใจสิ่งนี้โคตรเยอะเลยเมื่อวานนี้นะครับหลังจบเกมปาปาสกันหน่อยเฮดโค้ชบุรีรัมย์นะครับเปิดเผยเขาบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องให้เครดิตกับทางชลบุรีที่มาสู้กับบุรีรัมย์ได้อย่างสนุกและสามารถตีเสมอได้รายละเอียดของเกมไม่ต้องบอกว่าทีมขึ้นนำได้ก่อน 1-0 และน่าจะขยับหนีห่างได้เป็น 2-0 หรือ 3-0 แต่วันนี้จังหวะพื้นที่สุดท้ายในกรอบเขตโทษทำได้ไม่ดีเอง จากนี้จะเป็นช่วงพักการแข่งขันเพื่อเปิดทางให้ทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์บุรีรัมย์ก็จะต้องทำการบ้านอย่างหนักยอมรับมีโปรแกรมค่อนข้างถี่ เดินทางไปเล่น AFC Champions League มันอาจจะทำให้มีอาการล้าบ้างนะครับก็บอกว่า บุรีรัมย์เสียสมาธิไปเองเยอะด้วยแล้วก็ทำให้หลายๆจังหวะเสียไปก็ขอโทษที่ไม่ได้3แต้ม ส่วนทางฝั่งชลบุรี FC ชื่นชมเลยนะเทกุระโมรินะครับก็ปลดล็อกแล้วก็เป็น โค้ชที่เจอบุรีรัมย์ทีไรมักไม่แพ้เลยนะทำผลงานได้ดีมากมือปราบบุรีรัมย์ของจริง และที่สำคัญต้องชื่นชมชลบุรี FC นะครับว่าเขาปล่อยนักเตะไปติดทีมชาติไทยแบบจัดเต็มแล้ววันนี้นักเตะหลายๆคนก็แสดงเห็นถึงคุณภาพว่าเขาสามารถเอาตัวรอดได้จากเกมบิ๊กแมตช์ชื่นชมชลบุรีจริงๆนะครับอันนี้เป็นคู่แรกบุรีรัมย์กับชลบุรีจากนั้นขยับไปดูเมืองทองกันหน่อยโอ้โหผลงานตอนนี้กำลังพีคบุกเยือนขอนแก่น ผมบอกไปแล้วในรายการนะครับว่าเมืองทองมีสิทธิ์บุกชนะเลยเพราะถ้าคุณไปดูเกมรับของขอนแก่นเนี่ยเอาเกมรุกเมืองทองไม่อยู่หรอกเพราะว่าเกมรับขอนแก่นรั่วมากกองหลังแบ็กซ้ายแบ็กขวามีประตูที่หนึ่งจิรวัตรแล้วก็เป็นอย่างนั้นครับเกมนี้เมืองทองจัดเต็มโอกาสโคตรเยอะครึ่งแรกอ่ะ โอ้มาทั้งเจริญศักดิ์ทั้งเชปวิทมง ธีรพลเยาะเย้ยวีรเทพป้อมพันธ์หลุดไปยิงเนี้ย ติดเซฟหมดเลยแต่อย่างที่บอกว่าเกมรุกเมืองทองช่วงนี้มันกำลังโหดครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะคนนี้ครับฟรองก์ปรเมศอาจวิไล กำลังเถื่อนอะพูดตามตรง โอตวัดยิงวอลเล่ด้วยซ้ายคมกริบเมืองทองนำ1-0 เสียดายที่ฟ้องไม่ได้ไปทีมชาติไทยเพราะว่าเขาติดปัญหาครอบครัวนะครับคุณผู้ชมเหมือนว่าคุณพ่อของเขาจะไม่สบายเขาต้องอยู่ดูแลเหมือนว่าจะไม่มีใครดูแลเนี่ยเขาเลยไม่ได้ไปยุโรปเขาเองก็เสียดายเพราะเขาอยากไปเพราะตอนนี้ปรเมศกำลังคึกอ่ะ ยิงเป็นเข้าอ่ะและครึ่งหลังไอ้ช็อตโซโล่เดียวหลบ 3-4 คนน่ะแต่ลูกนั้นน่าเสียดายที่มือมันไปโดนมือก่อนถ้าไม่โดนมือเข้าอ่ะโคตรสวย จริงๆเมืองทองน่าจะปิดเกมได้ลูก2ลูก3ด้วยนะแต่อย่างที่บอกว่าจังหวะสุดท้ายเมืองทองเกมนี้ก็ไม่คมนะเจริญศักดิ์จ่อๆไม่เข้าเชโปวิดเอ้ย แล้วก็สนามอ่ะโอ้โหสนามอย่างแย่ขอนแก่นเกมนี้ครับเป็นหลุมเป็นบ่อเกือบทุก บริเวณแล้วก็เจอฝนตกกระหน่ำมาสนามยิ่งแย่ไปอีกแต่ยังบอกเลยเมืองทองตอนนี้กำลังโหดเก็บ3แต้มได้ต่อเนื่องขึ้นไปอยู่อันดับ6ของตารางแล้ว อย่างที่เห็นนะครับพอมาริโอไม่อยู่อ่ะนักเตะเขามีอิสระในการเล่นมากขึ้นแล้วผมก็พูดเสมอว่าคุณภาพนักเตะเมืองทองอ่ะมันไม่ได้ขี้เหร่มันอยู่ที่คนใช้ว่าจะเรียกศักยภาพนักเตะเหล่านี้ออกมาแบบไหนก็คุณดูวิรเทพป้อมพันธ์ดิพอไม่จำกัดอะไรเขามากให้เขาได้ create ปุ๊บอะ สร้างสรรค์ได้เยอะเจริญศักดิ์เนี่ยหลุดไปเปิดหลุดไปเปิดเถอะ ปรเมศแบบนี้ยุคมาริโอปรเมศไม่เล่นแบบนี้นะ เห็นไหมเขาบอกว่า ถ้าใช้ถูกที่ถูกทางเนี่ยผมว่าจะเรียกศักยภาพแต่เสียดายที่มาริโอเขาแบบเขาไปอินกับแท็กติกวิธีการของเขาเยอะไปหน่อยเขาไม่แบบผ่อนคลายบ้างสุดท้าย ก็ต้องแยกทางแต่ก็คู่ไทยเข้ามาเขารู้แล้วปัญหาอยู่ตรงไหนเขาเลยแก้ตรงนั้นสุดท้ายก็ชนะ3เกมติดอยู่ยาวๆหลังจากนี้โปรแกรมมันค่อนข้างไม่หนักมากถึงแม้จะเป็นเกมเยือนแต่เมืองทองอ่ะไปเจอทีมที่เปิดแรกแบบนี้ชอบครับมีพื้นที่เล่นพิชาอุทาโชว์เหนือ ได้เลยก็ถือว่าเป็น3แต้มที่ทำให้แฟนบอลเมืองทองน่าจะมีความสุขในช่วงนี้นะครับเก็บได้10แต้มแล้วแล้วก็ลุ้นกันยาวๆในพื้นที่หัวตารางสำหรับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดส่วนขอนแก่นถ้าเกิดกองหลังยังเป็นแบบนี้นะลุ้นเหนื่อยในการหนีตกชั้นแน่นอนนะครับประตูเขาเซฟไม่ไหวหรอกทุกๆนัดอ่ะ เขาโดน2นัดละ10กว่าลูกแบบนี้ยังไงมึงก็ต้องโดนจริงๆอ่ะประมาณนี้จากนั้นปิดท้ายแบงคอกโอ้โหนึกว่าสนามจะเตะไม่ได้แต่ก็ดันทุลังเตะให้ได้เพราะสภาพสนามไม่ได้จริงๆน้ำขังน้ำท่วมสงสารนะนักเตะที่ลงไปเล่นน่ะแต่มันไม่สามารถเลื่อนได้แล้วมันไม่มีสควอตลงแล้วสุดท้ายก็ต้องเตะไปแบบนั้น แล้วมันก็เป็นที่มาไอ้ลูกจุดโทษเนี่ยลูกนั้นมันก็แบบโอ้โหงงๆเหมือนกันนะ แล้วก็พอเชียงรายนำปุ๊บไปอุดไปรับรอโดนแล้วแบงคอกต้องยอมแล้วว่าเฮ้ยเขาเอาจริงอะเอเวอร์ตันมาเนลทอมขึ้นไปเล่นกองหน้าโอ้โหบุกเปิดซ้ายทีขวาทีชนคานสุดท้ายได้2ประตูพลิกชนะ 2-1 ชื่นชมแบงคอกว่าพวกเขาหลากหลายและมีความพยายามเยอะมากสุดท้ายเขาควรได้3คะแนนจริงๆและแบงคอกประกาศสักดาเลยปีนี้เขาเอาจริงนี่ครับคุณผู้ชมเขาเล่นมาตอนนี้ยังไม่แพ้ใคร แล้วก็โอ้โห ยังเตะน้อยกว่าท่าเรืออยู่1เกมด้วยถ้าชนะได้ก็เป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆเป็นปีที่แบงคอกมาดีจริงๆแฟนบอลน่าจะมีความสุขและผมบอกเลยว่าเขาน่าจะสามารถยืนระยะได้ยาวๆเพราะว่าเรื่องของฟิตเนสอะไรเขาดีเขาวิ่งได้ตลอด90นาทีจริงๆเพียงแค่ว่าตัวหลักจะเจ็บแต่ แน่นอนฟุตบอลบางทีตัวหลักโชคดีอาจจะไม่เจ็บเลยก็ได้มันก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆใช่ไหมล่ะแต่แบงคอกมาโหดจริงๆครับนี่เป็นเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกที่ channel ต้องซุยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับก็ที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะรวมไปถึงฝากนี่ด้วยครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทซื้อยังซื้อสิของมีประโยชน์แบบนี้ไปซื้อกันได้เลยอุดหนุนกันนะครับต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ